ถอนทานบ่เต็มนะปู่
ตั้งใจเพิ่นก็อยากติดตามปู่ เพิ่นหูแก้วตาไก่ เพิ่นหูแก้วตาทิพย์ เยี่ยมย่างได้จ้ะ อย่าตัวลูกหลานให้โชคให้ขายลูกหลานเขาเด้อ แม่นเขาเว้าบ่แม่นว่า
เออ งอกงอกแงกแงก มาอีกแล้ว งอกงอกแงกแงก เดี๋ยวพอเร่งงานเบิ่งกัน อีนางหลาว่าเร่งงานเบิ่งคักๆ แล้วพอว่าซั่น เพิ่งหูแก้วตาไก่ เพิ่งหูแก้วตาทิพย์ เร่งงานเบิ่งลูกเบิ่งหลานแล้ว ทุกข์กะทุกข์ เพราะว่ามีที่อยู่ที่กินกะว่ามีอีพอ จะว่าเว้าได้รับขันก่อนได้ว่าซั่นว่า เออ จังมันอยากเว้าเนาะ เว้า ว่าแต่มาเว้าแล้วก็ยังว่า นิมนต์พ่อมาเว้าคักๆ เนาะ เออ ว่ามันนิมนต์มาเบิ่งความรอนี่ นิมนต์มาเว้าพอ นิมนต์มาเว้าพอ แล้วก็นิมนต์บอกเลขนำได้แล้วพอ <laughs> เพราะว่าแนวอื่นจักไหม นิมนต์พ่อ นิมนต์ วันนี้ตัวไหน พระบานี่
ครับผม
จากนั้นอีหยังว่าจะตื่นขึ้นมา ชูชู เคลียร์บังดู มาหาให้เรื่องไป ได้วัดกูท่านวะ คนนี้ว่ามันธรรมดา หันพ่อมาว่า เออ มึงก็อันเก่า อันเก่าตั้งเมื่อวาน กูจำเสียตัวนี้ได้ หัวตะร้องว่าฉันว่า เออ พอได้ยินเหมือนแต่ละเว้าเองหยัง หาเว้าขวดพอดิ พอหูเหมือนกัน พอไปนั่งฟังติตรงนี้ว่าซั่น ไปนั่งฟังติคือหูจักว่าพวกลูกพวกหลานบอกว่าจังซี่ว่าซั่น จังซั่นเขาสิว่า หูแก้วตาไก่ หูแก้วตาทิพย์ว่า หึ นั่นล่ะ หูจักหรือเปล่า ตื่นขึ้นมาพอ ถ้ามันว่าโจมได้ว่า โจมมา หมดแล้ว ถือเลขหมดแล้วว่าซั่น ว่าอะไรก็ได้กินนะ หมดแล้วว่านี่ก็ว่าซั่น ตื่นขึ้นมาก็อยากได้คือเขา นั่นล่ะ ว่าพอเขาว่าเว้าไม่จริง พูดไม่จริง ไม่รับปากพาไปเพิ่นว่า เว้าไปได้หมดทุกอย่างทุกแนวละคนเนาะ เพิ่งหูแกงตาไก่ เพิ่งหูแกงตาทิพย์ อีนางหลาว่า เร่งงานเบิ่งอยู่พอ เร่งงานเบิ่งเนี่ย ลูกหลานมาทุกข์มายากแท้ ผู้ใดก็มาบนบานศาลกล่าว เดือดร้อนไปหมด ทุกข์ยอมยาก ว่าซั่น ยอมยาก ทุกข์ยอมยาก เดือดร้อนไปหมด คันอีพ่อบ่ซอยก็ตายมวยมรณะ ว่าซั่นว่า ตายแท้ ว่าซั่นว่า บ่ยังเป็นคนดอกพ่อ ว่าซั่น มีหยังกะจองกะจำไว้หมดแล้วล่ะ ว่าซั่น เหลือแต่ชีวิตนี่ล่ะ ว่าซั่น สิได้นั่งพิงเสาฮั้ว คือว่านั่นล่ะ ว่าซั่นว่า โอ๊ย มาอุกมาอังแท้เนาะ ผู้ใดก็ได้ ดวงคนมันเกิดบ่พร้อมกันนะลูก บ่เกิดบุญบารมีพร้อมกันนี่ อันใดก็ตาม คันบ่ถึงเวลาบ่ปรากฏให้เห็น คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะลูก สิเรียนวิชาอาคม เรียนหยังเรียนมาลูก ถ้าบ่ถึงเวลา เพิ่นก็บ่มาเด้อลูกเด้อ จำไว้ลูก ของดีไม่เรียน ถึงเวลามาเอง นั่นน่ะ เพิ่นมีฌาน มีญาณ มีศีล ถึงเวลาเพิ่นสิปรากฏให้เห็น คืออีนางหล้าพ่อนั่นน่ะ ว่าที่ท้อมาโดนแท้พ่อ ตั๋วแล้วตั๋วอีก ตั๋วแล้วตั๋วอีก ว่าสิให้ถืกเลขถืกเบอร์ ว่าสิได้ให้ไทเฮือนไทชาน ตั๋วอีกแล้วอีพ่อ ว่าแต่พ่อตั๋ว จมว่าซั่น ค่างวดบ้านก็บ่มี ค่างวดรถก็บ่มี ตายว่าติล่ะ ว่าให้ตายซะว่าซั่น จมให้พ่อ พ่อก็เลยบอกว่า รอสักก่อนลูก ยังบ่ถึงเวลา พ่อสิปรากฏให้เห็นมั้ย รถราก็สิได้คืน บ้านก็สิได้คืน แต่ว่าต้องรอเวลา ต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วย
ต้องถึงเวลาเนาะปู่
ต้องถึงเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างต้องถึงเวลา เออ คือจังซี่แหละ 6 โมงเช้า อีพ่อคือนานมากเลย ยังบ่ถึงเวลา เป็นหยังจังบ่ถึงเวลา อีนางนกเกี่ยวกับมหาเฮงบ่ทันตื่น เพราะฉะนั้นต้องรอเวลาทุกอย่าง เอ้า มันเป็นจังซั่น เป็นหยังยิ้มแล้วรวยคือจังนานมาทายให้เบิ่งแท้ ยิ้มแล้วรวยเลยตอบว่า ปู่บ่ทันตื่น ยังไม่ถึงเวลา ว่าซั่น จังซั่นตั๊ว ทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอเวลาเด้อลูกเด้อ บ่แม่นว่าพ่อบ่อยากให้ ให้แต่ผู้เขาห่างเขามีนั่นล่ะ ผู้ทุกข์ผู้ยากว่าต้องให้ดอก ว่าให้มันตายอยู่นี่ล่ะ ว่าซั่นว่า เออ อีหยังก็ว่ามีรถก็ไป รถเขาก็สิเยอะแล้ว เฮือนเขาก็สิเยอะแล้ว เออ ว่ามีหยัง แล้วผู้ใดเป็นผู้สร้าง พ่อถามเลย พ่อได้ไปสร้างให้บ่ จังไรจังว่าว่าให้พ่อเคี่ยวคอดกระดอกกระเดีย ก็รอเวลา พ่อก็ยังบอกอยู่ ใจเย็นๆ แก้ตรงนี้ว่าท่านได้ ค่อยแก้ไปลูก พ่อกับพระท่านให้เรื่อยๆ อยู่ ว่าแม่นว่าให้ดิ เออ ว่าแม่นว่าเป็นหนี้ 100 ล้าน พ่อมื้ออื่นให้ได้เด้อ 100 ล้าน มันว่าได้ดิ เป็นหนี้ 100 ล้าน มื้ออื่น พ่อต้องหาให้ได้ คัดทิ้งชักทิ้งไม่กินต้องให้กูได้มาอื้นร้อยล้าน บ่แม่นบ่ได้ เพียงแต่ว่ามื้ออื่นเขาสิมายก พอสิพัดพายให้ ยืดเวลาออกให้ นี่ล่ะคือการช่วย บ่แม่นว่าช่วยให้เอาเงินเป็นก้อนมาให้นี่
อืม
คือผู้ลางคนบ่มีงานแม่นบ่ อีนางบ่เกี่ยว
จ้ะ
บ่มีการมีงาน บ่มีอยู่มีกิน เออ พอลูกบ่มีอยู่มีกิน สิเฮ็ดจั่งใด เออ ช่อย แต่พอช่อยให้ถืกเลขเลย พอช่อยให้ถืกเลข หามันเชื่อกับบ่ได้ แต่ว่าช่อยให้มีงานได้แล้วลูกเด้อ วางเพื่อวางที่ เฮาต้องแยกแยะ ผิดชอบชั่วดี นั่นล่ะ มันต้องรอเวลา คือรอเวลาชักคิวนั่นน่ะ
โอ้
รอมาตั้งว่าโดนว่า
รอตั้งว่าโดนเนาะปู่
เออ หาเฮ็ดคิวแล้วพ่อก็เว้าแฮงบ่ได้ ย่านมันชัก ว้า ถ้าว่าตกชักตีนพ่อเฮ็ดจั่งใดล่ะ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอเวลา เพราะฉะนั้นให้เข้าใจ ข้าจังสันเพราะว่าให้นั่งสมาธิดอก
อืม
โธ่ โธ่ ใกล้ฮอดมื้อวันที่ 1 ไปเนาะ ใกล้สิฮอดคิว 98 ไปเนาะ พูดดิ นั่งสมาธิ
คิวยังอยู่คือเก่าบ่ปู่
คิวยังอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวนี้เพิ่งถึงคิวที่ 5
โอ้
ฮอดแต่ฮอดคิวที่ 5 ต้องรอเวลา ชัวร์สิไปฮอดคิวที่ 98 มม พุ้นน่ะ มม พุ้นน่ะ มม วันที่ 1 พุ้นดิ มันจังสิได้ รู้จักว่าอีนางนกเอี้ยง ต้องรอเวลา นั่งสมาธิถ่า ทำใจ เมื่อยหลาย คือว่าคนเมื่อยหลาย เมื่อยนำชีวิตหลาย อีพ่อเอ้ย ว่าซั่น เมื่อยหลาย หาจั่งใดก็บ่ได้ว่าดี พ่ออยากฆ่าตัวตายพุ้นล่ะ พ่อตาตายบ่ได้ คิดนำลูกนำผัวอยู่ว่าซั่น นี่กระท่วมหัว มีแต่เขาสิมาฆ่าว่ะ จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกแล้วลูกเด้อ มีทางออกแล้วก็มีทางเลือก ว่านั่นเกินรอหรอก ว่านั่นเกินรอ เดี๋ยวก็ได้ ใจเย็นๆ มื้อนี้เพิ่งวันที่ 20 แม่นบ่ วันที่ 20
20 ปู่
เออ วันที่ 20 นั่นล่ะ 20 น่ะ ก็ขึ้นกันกับตะไคร้กับขิงไคร้นั่นล่ะ พาไปซื้อขิงไคร้กันเด้อ ว่าซั่น ไปตามต่อนู่น เออ เอา กูสิไปซื้อหยังเนาะ
แล่นเร็วหลาย ตามตัว
แล่นเร็วหลาย ถ้าไปฮอดร้านค้าซื้อตะไคร้เลย ว่าฮอดบ้านพ่อว่าได้ดอกขิงไคร้ ว่าซั่น ได้แต่ตะไคร้ ตั้งทันน่ะ ความหมายเดียวกันเพียงแต่คนละชื่อ วันที่ 20 กับวันที่ 20 ก็คือกัน
อืม
นั่นล่ะ พิจารณาเบิ่ง วันทู พอแม่นว่าวันทู ว่าอะไรวันคู่เลยพอ วันทูยังอยู่เหมือนเดิม
มื้อนี้ก็อยู่
วันทู
มื้อนี้ก็อยู่อีกบ่ปู่
วันนี้ต้องอยู่แน่นอน วันทู เพราะมื้อนี้วันที่ 20 เลยพอ วันทูยังอยู่คือเก่าอยู่ ไปยังถือว่าอยู่วันทู อยู่คือเก่านั่นล่ะ อยู่หมดมื้อหมดเว็นแม่น อยู่หมดมื้อหมดเว็น อยู่หมดมื้อหมดเว็น วันทู วันทูก็คือวันที่ 1 2 ติพอ ถูกต้อง เขาบอกเป็นภาษาต่างประเทศเขาว่า เนาะ พออย่างนี้เขาบอก พ่อกะเอามาเว้านะ กินหมดมื้อหมดเว็นบ่พ่อแม่ กินได้หมดมื้อหมดเว็นเนาะ
เบิดมื้อเบิดเว็นเนาะปู่
กินได้หมดมื้อหมดเว็น ป๊าด พ่อคือสิประหยัดแท้ว่าซั่น เออ คือสิประหยัดกินเฉพาะ 12 บาท มันสิอิ่มหมดมื้ออยู่บ่ ตอนแลงนั่นเลยว่าซั่น ตอนแลงขอเพิ่มได้พอ ขอเพิ่มได้มันหน่อยโพดว่าซั่น อันพ่อกะเทิง ในเมื่อได้เว้าแล้วก็ให้หมดถ้าพ่อว่าซั่น เอา ให้เอาว่าได้ที่ 570 มาล่ะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาว่าเลขที่เนาะ ก็ว่านี้ไปไถได้ว่าเลขที่ก็ได้ ก็ยังอยู่คือเก่า บ้านเลขที่ 570 ยังอยู่เหมือนเดิม เพราะมื้อนี้สิเข้าสิคูณว่าวันที่ 20 แม่ เข้าคูณคือเก่า ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า อาหารประจำวัน อาหารประจำวันได้มื้อ
ค่ะปู่
วันที่ 1 พอบ่ทันเว้านะ
จ้ะปู่
เออ เป็นหยังพ่อคือบ่เว้า วันว่าท่านฮอดคิวที่ 98 ถ้า 98 อย่ามันเหมือนคนเนาะ อย่าแค่ผู้เดียวเนาะ 98 คิวที่ 98 คิวที่ 98 เด้อ รู้จักปะ อย่าผู้เดียว คิวที่ 98 นะ เทื่อสิฮอดวันที่ 1 พอ เทื่อสิฮอดวันที่ 1 นั่นล่ะ เทื่อสิเรียงคิวได้ 98 จำไว้แล้ว อย่างนี้ฮอดต้องฮอดคิวที่ 5 ต้องรอเวลา รัดคิวว่าได้ พอทุกข์ยากก็ให้ก่อนได้บ่ บ่ได้ ต้องรอเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างรอเวลาเด้อลูกเด้อ บ่ตายดอก ด้วยบุญบารมีปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตา ปู่บุญคุ้มของเฮา รักษาบ้านรักษาเมือง ให้ลูกหลานได้อยู่ชุ่มกินเต็น ให้ฮู้จักใจมีศีลมีธรรม ให้กินให้ทานให้ทางนะลูกเด้อ แบ่งรับแบ่งจ่ายแบ่งใช้แบ่งทำบุญ ว่ามันทานหมดเจ้าของนี่ ให้ฮู้จักแบ่งนะลูกเด้อ แยกแยะให้มันถูก ผู้ใดอธิษฐานจิตจังใดก็เฮ็ดตามที่เฮาเว้า อธิษฐานจิต พอเป็นหยังสิว่าฮู้ เพราะว่าอยู่ในจิตนะลูกเด้อ ทั้งจิตทั้งเทศ เพิ่นว่ามีเทศพิเศษ สามารถที่เว้ากับพ่อได้ นั่นล่ะ ให้พิจารณาเบิ่ง ว่าเจ้าของได้เว้าอีหยังไว้บ่ ได้คิดอีหยังพอบ่น้อ เออ เว้าไว้แล้ว คันวันดลบันดาลได้แล้ว ลูกหลานก็สิว่าลืมพระคุณอีพ่อดอกว่าซั่น ก็สิลืมจังได๋ ชุดใหม่ก็ได้ใส่นำลูกนำหลาน บาดนี้ยังมีคนสิมาตัดชุดให้พ่ออีก ได้ยินข่าวแว่วๆ ว่าเด้ อีนางหลาไปบอกเขา
โอ้
เอาสีใบตองอ่อนนะ บาดที่โทมาสิรอแท้
แม่นปู่ว่าเหลือสีเขียวใบตองอ่อน
เขาถวายพ่อแล้ว
โอ้ สาธุค่ะ
เขาว่าไปตัดชุดให้อีพ่อได้เด้อ ว่าซั่นว่า เออ คนอยู่แดนไกลนั่นแหละ ว่าซั่น
ทางไกลเนาะปู่
อธิษฐานจิตหาพ่อให้พ่อ คิดฮอดอีพ่อหลาย อยากมากราบอีพ่อหลาย อีพ่อใส่ชุดใดก็มีแต่ชุดหล่อๆ ว่าซั่น ว่านี่สิเอาชุดสีเขียวใบตองอ่อนให้อีพ่อใส่ อีพ่อให้สิหล่อขึ้นหลาย ว่าซั่น บ่หล่อจังได๋ เป็นหยังจังสิบ่หล่อ มีหอดรอยสักพร้อม ว่าคักมากแน่
สัก
พ่อสักอีหยังพ่อ สักคิ้ว ห้ามสักปากกันนะ สักปากพ่อบ่ได้เว้าเลย สักคิ้วมันยังไกลกันเนาะ บ่ได้เอาคิ้วเว้าแต่พ่อว่าซั่น เอาปากเว้าตัวว่าซั่น ได้ยินอีนางหนึ่งว่า สักปากแฮงงามว่าซั่น ปากสีแดงจึ่งขึง ว้าย บ่เอา บ่เอา พ่อบ่เอา คันอยากปากแดงบ่ยาก พ่อจัดให้ เออ กินลาบเลือด บ่ต้องสักยาก พ่อสิเฮ็ดให้เบิ่ง ว่าคักมาไง นั่นน่ะ ห้ามเด็ดขาดเด้อ ห้ามไปสักเด้อ สักว่าไร สักปากว่าไร คันสักปากพ่อสิกินข้าวได้บ่ เว้าก็เว้าบ่ได้เด้ บอกเลขก็บ่ถืกเด้ คันสักปาก คันว่าสักบอกถืกโลด ว้า ว่ามา มาอีกแล้วอีกแล้ว มาว่าจังซั่น คันว่าให้สักเมื่อนี้ให้ถืกคักๆ ว่า โอเค โอเค สัญญากับพ่อแล้ว เดี๋ยวพ่อสิจัดให้ ชุดบักใหญ่เด้อ ได้ชุดบักใหญ่เด้อ ได้คักคือแบบพ่อได้คักคือแบบว่าพ่อจักว่าเขาก็จะเอามาชงเขาถือมาชงที่จักรยานคือเก่าว่าอีนั่งงกเกียงสมัยที่จักรยานก็เอาอยู่ได้ละพ่อเก็บของแต่ว่าเขาบ่จ่ายเงินว่าซั่น
อืม
ก็เอาถือปานนั้นตัว
เอาถือพี่ปู
แต่ว่าบ่มีหวังคืนเงินว่าซั่น
<laughs> สิมาอีกว่าละปูจักรยานเฮา
จักรยานถือว่าลาบอกว่าเขาถือว่าราคาจักรยานรางวัลที่หนึ่งหานันว่าไม่ว่าซั่นว่าที่เธอรอกูเหมาหมดว่าจักรยานกระยานเพราะจักรยานว่ากูจะเปลี่ยนรถขี่ว่ะผมว่าขี่ดักจักรยานว่าซั่นเออย่านเกิดเหตุร้ายเหตุด้วยเพราะว่าเอฟซีไม่ถูกว่าค่ะแต่จริงอีพอว่าจักรยานกูควรเหมาหมดว่าค่ะผู้ใดขี่จักรยานกูเหมาหมดวันนี้จักรยานมึงต้องตายว่าค่ะครูเขาไว้พ่อนี่ว่าเขาก็เปลี่ยนรถขี่ขันตัวว่า
อื ม อืม
เขาก็ขี่แม่งก็ใช่มาตัวว่า
อืม
ขี่ตักกะแตนเดินมาจากตัวว่าถามว่าถึงไม่รางวัลอีกพอเขามาในเดินบ้านอีพอนี่มีรางวัลไงวะพอไง
อืม
ไม่หลายอยู่เรียไม่หลายรางวัลพ่อบอกไปนะที่ได้ไปยึดจับว่าทางเอาแต่ถ่ายมัน
จะถ่ายมันดูปู
เอาแต่ถ่ายมันก็ได้ดอกพอโตเดียวโคโลลงไป
โอ้
เออเอาให้ก็ให้เอาน้ำบักพร้าวมากินข้าวก้อนเอาตั้งใจตั้งทันตัวมาต้องวิ่งแนวแหลกเปลี่ยนขั้นว่าวิ่งแนวแหลกเปลี่ยนมาที่หายแม่นละต้องกินคายเช็คก่อนเพราะว่าพ่อชอบกินข่ายเอาว่าผมค่ายมาที่ใดเฮ็ดอีหยังแม่นบ่ล่ะ
อื ม อืม
มันก็ต้องผมค่ายฉันตัวพอเลขท้ายวันที่หนึ่งน่ะเลขท้ายน่ะบอกท้ายตัวเดียวก็ได้พ่อที่ไปยิบจับเอาว่าพ่อไม่เก่าอีกว่านี่คือเก่าเก่าก็มีคือเก่าอยู่ถ่ายคือเก่าถ่ายชุดได้พอถ่ายชุดได้พอหัวจักเข้ามาถ่ายชุดว่าท้ายชุดมีเก้าแมนว่าพอว่าคักแมนแมนมีเก่าคือเก่าท้ายสุดมีเก้าเหมือนเดิมท้ายสองตัวเลยจังทันเลยถ้าเราว่าจะเอาตัวเดียว
อืม
เอาสองตัวนั่งก็ได้พ่อเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาพอเรื่องงานมึงเนาะสองตัว90เหมือนเดิม
อืม
<laughs> มาอีกแล้วอีพอว่าง่ายง่ายว่าฉัน
อืม
มันว่าได้ว่าอยากได้90เออมันว่าได้เสียภาษีไหม
อืม
เขาจักภาษีวะมันว่าได้เสียภาษีว่าได้90 ว่าเชียร์หยิบจับรางวัลแล้ว เผื่อมีรางวัล 90 มีรางวัลบ่พอมี พ่อคือสิฮู้จักก่อนออกว่าซั่น เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา ใจเย็น เดี๋ยวเขาก็มาส่งดอก ใจเย็นๆ ได้เยอะดอก เอาจังซั่นละ
ค่ะปู่
ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานครับ ให้พากันอยู่ชุ่มกินเย็น อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เอา เจ้าดีมีแฮงแล้วลูกเด้อ
สาธุ เฮงๆ
ค่ะ แนวทางมื้อนี้ปู่ก็ให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มันก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ พิจารณาเบิ่งค่ะ ต้นนำโชคค่ะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้ปู่ตาก็ให้แนวทางค่ะ แนวทางวันที่ 1 พฤศจิกาเนาะค่ะเนาะ ปู่ก็ว่าท้ายสองโตมี 9 คือเก่าเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายก็ 90 คือเก่าค่ะ แตงโมก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ ก็เอฟซีไปพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้มักผู้ชอบผู้เล่นรายวันเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ก็คือแนวทางที่ปู่ให้สำหรับรายวันเนาะค่ะเนาะ ก็คือวันทูปู่ก็คือ 12 กับ 21 แล้วก็ 98 กับ 570 เนาะค่ะเนาะค่ะ จั่งใดก็เอาไปพิจารณาเด้อค่ะเด้อ สำหรับเช้ามื้อนี้ เช้าวันที่ 20 ตุลา 64 ค่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยค่ะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแตงโมพารวยด้วยเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ